สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะคั่วถั่วนะคะเพื่อนๆถั่วลิสงนะคะ ค่ะเราจะคั่วด้วยไฟอ่อนนะคะ ก็เอามาประมาณเลขสามเนาะ ค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะก็ใส่ ใส่เกลือนะคะ ค่ะ ไฟอ่อนถึงปานกลางนะคะเพื่อนๆ เติมมาอีกนิดนึงประมาณเลขสี่นะคะ ค่ะเราจะคั่ว เราจะคนนะคะ ค่อยๆคนนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ เราอย่าใช้ไฟแรงนะคะ เขาจะได้แบบกรอบนะคะ กรอบนอกนะคะ กรอบในนะคะ ต้องคอยคนนะคะ แล้วก็ เขย่า ค่ะกระทะของเรานะคะ เราก็จะเขย่าอย่างนี้นะคะ นี่ให้เขาแบบว่า ลงไปในก้นกระทะได้เสมอกันค่ะ เขย่าบางครั้งนะคะ เราใส่ลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ก็ประมาณนี่แหละ ให้เขาแบบว่าลงในก้นกระทะพอดีนะคะ ถ้าเกิดว่า ใส่เยอะเกินไปเนี่ย เดี๋ยวจะ ความกรอบจะไม่เท่ากันนะคะ ค่ะไอ คั่วถั่วนะคะ เราใช้เป็นถั่วแบบที่มีเปลือกนะคะ จะหอมกว่านะคะ เปลือกหุ้มนะคะเพื่อนๆ ตอนที่เราคั่วเนี่ย เปลือกตัวนี้ก็จะมีความหอมนะคะ ความหอมอบไปในเนื้อของเขานะคะ อพอคั่วเสร็จแล้วเราก็มาแกะเปลือกเนาะ ค่ะเวลาเราจะทำอาหารนะคะ จะเอาเอาไปทำยำนะคะ บางทีนะคะเขาก็รับประทานทั้งเปลือกนะคะ ถ้าใครจะแกะเปลือกออกก็คือแกะออกนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่แกะนะคะ เขาก็ใส่ลงไปอย่างนี้เลย เวลา เขาทำยำนะคะ อ่าก็ถั่วนี้ก็ทำได้หลายเมนูนะคะ อย่างเช่นเอาไปใส่ส้มตำไทยนะคะ ตำพอบุบุนะคะ หรือว่าไปโรยใส่ยำนะคะ ยำวุ้นเส้น ยำ ลาบหมู ลาบไก่อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็ ทำน้ำจิ้ม หมูสเต๊ะเนี่ยอร่อยมากๆ หมูสเต๊ะไก่สเต๊ะนะคะ หรือว่าทำกับแกล้มนะคะเพื่อนๆ ค่ะ หรือว่าจะเป็น อะไรนะ น้ำยาขนมจีน พวกนี้นะนะคะ ได้ประโยชน์มากมาย แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ค่ะเราคั่วใหม่ๆนะคะ หอมๆนะคะ ก่อนที่จะทำอาหารนะคะ เราออกมาคั่วนะคะเพื่อนๆ เอ่อถ้าเกิดไม่มีเวลาก็ไม่ต้องคั่วเยอะมากค่ะ พอตำตำเสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราจะเก็บไว้ใช้สำหรับทำกับข้าว ถ้าไม่มีเวลาคั่วบ่อยนะคะ ก็ ก็คั่วพอประมาณ แล้วก็ใส่กระปุกไว้เนาะนะคะ อ่าคั่วไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะพอเขาเริ่มจะสุกนะคะ เขาก็จะแตกนะคะเพื่อนๆ ค่ะ แตกออกมาแล้วก็ดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กนะคะ นี่มีกลิ่นหอมแล้วนะคะ มีกลิ่นหอมแล้วค่ะ ค่ะเวลาเขาทำขายนะคะเพื่อนๆทำขายก็จะทำคั่ววันต่อวันเนี่ยมันจะหอมมากเลยนะคะ ทำขายเอ่อ ถ้าเกิดเป็นขายพวกลาบ นะคะ พวกน้ำจิ้ม ไก่สเต๊ะหมูสเต๊ะนะคะ ตัวนี้จะทำเป็น กับแกล้มนะคะ ก็อร่อยมากๆค่ะ กินแล้วเพลินเลยค่ะ นะคะทำใส่ถุงนะคะคั่วขายนะคะ อืมนี่ โอเค ก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเราก็จะยกออกนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาเย็นตัวค่ะ เราก็ อาจจะใส่กระปุกไว้ก็ได้นะคะ ถ้าเรายังไม่ทำทั้งหมดนะคะ เวลานั่นค่อยเอาออกมาแกะเปลือกหรือว่า เอาออกมาตำนะคะ นี่ โอเคเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ การคั่วถั่วลิสงนะคะ ให้กรอบนะคะ ทั้งนอกทั้งในนะคะ แล้วก็อยู่ได้นานนะคะเพื่อนๆ อย่างน้อยก็ควรจะประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะสำหรับใช้งานนะคะ จะได้หอมนะคะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามให้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บาย